ดูดวงลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ดาวย้ายเยอะมากๆเลยนะครับนะถ้าตามที่เรารู้ๆกันนะตามข้อมูลโดยทั่วไปนะครับ ก็จะทราบกันว่ามี สาม ดาวที่เป็นดาวตรีเทพนะครับก็คือราหูพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะครับ ราหูเนี่ยย้ายก่อนใครเลยครับวันที่ห้า แล้วก็พฤหัสเนี่ยย้ายวันที่สิบสาม ส่วนวันเสาร์เนี่ยย้ายวันที่สิบเก้านะครับตามปฏิทินสุริยญาตนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละในภาพรวมในองค์รวมเนี่ยส่งผลต่อ ดวงชะตาของทุกราศีเลยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่นะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอะเอาทั้งเดือนเลยเนี่ย ดาวเนี่ยไม่ได้ย้ายเพียงแค่สามดวงนี้นะครับ ทั้งเดือนเนี่ยดาวย้ายทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับอ่าเจ็ดครั้งเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดหกดวงเลยนะครับ หกดวงนะฮะหกดวงนะครับย้ายเจ็ดครั้งอ่ะแล้วทำไมหกดวงมาย้ายเจ็ดครั้งนะครับ นั่นก็หมายความว่ามีดาวดวงหนึ่งที่ย้ายสองครั้ง นะครับ นั่นก็คือดาวพุธนะดาวพุธเนี่ย เดินเร็วนะครับเดินเดินเสิร์ชนะครับก็คือเดินเร็วนะเร็วกว่าปกตินะครับดาวพุธย้ายครั้งแรกคือหนึ่งพฤษภาคมเลยนะครับแล้วก็ย้ายครั้งที่สองคือสิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับนอกนั้นในดาวที่เหลือเนี่ยก็ย้ายครั้งเดียวนะครับอ่ะคราวนี้ส่งผลอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ ขออนุญาตเนี่ยโหว่านไปตามดาวเลยแล้วกันนะครับในการที่ดาวพุธเนี่ย นะยกย้ายเนี่ย สองรอบเลยนะครับนะก็คือวันที่หนึ่งพฤษภากับวันที่สิบเจ็ดพฤษภานะครับส่งผลก็คือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารการประสานงานนะครับโดยที่ช่วง วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับวันที่หนึ่งเป็นต้นไปตลอดทั้งเดือนเลยนะครับนะ ชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับการพูดคุยการเจรจาต่างๆนะครับงานเอกสารต่างๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทำไม่สำเร็จนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้จะทำสำเร็จ อะไรที่ยื่นขอนะครับเช่นขอยื่นคำร้องนะครับขออ่าในเรื่องต่างๆนะครับขอทุนขอสินเชื่อนะครับยื่นคำร้องหรือว่างานเอกสารที่เรายื่นไปเรายังไม่ผ่านนะครับในพฤษภาคมนี้มีสิทธิ์จะผ่าน ใครที่อยากจะไปต่างประเทศแล้วก็ทำวีซ่ายังไม่ผ่านสักทีนะครับเรื่องของวีซ่าเรื่องของพาสปอร์ตเอกสารเกี่ยวกับการเดินทางต่างๆจะประสบความสำเร็จเลยนะครับอ่านี่คือในเรื่องของในส่วนของการที่ดาวพุธเนี่ยนะย้ายราศีนะถึงสองรอบเลยในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในช่วงต่อมาเนี่ยคือห้าพฤษภาคมก็คือราหูเนี่ยย้ายนะครับราหูย้ายเนี่ยราหูย้ายเข้าสู่เรือนลาภะเลยนะครับซึ่งเป็นจังหวะที่ ดีมากๆเป็นจุดที่ดีมากๆและให้ผลดีต่อราศีเมษมากๆเลยนะครับสิ่งที่ดีก็คือเรื่องของโชคลาภนะครับเรื่องของอาชีพการงานเรื่องของเส้นสายเรื่องของอิทธิพลต่างๆนะครับคนที่มีอิทธิพลหรือคนที่เขามี power มีเส้นมีสายเนี่ยเขาจะสนับสนุนผลักดันชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างดีเลยนะครับคุณจะมีเส้นสายที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าเรื่องการงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็ โดดเด่นเรื่องโชคลาภด้วยนะครับเพราะว่าราหูนั้นแปลว่าการเสี่ยงนะครับแล้วราหูเนี่ย ยกเข้าสู่ตำแหน่งภพลาภะคือเป็นภพโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยโดดเด่นเรื่องการเสี่ยงเลยนะฮะโดดเด่นเรื่องการเสี่ยงโดดเด่นเรื่องของ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของงานออนไลน์ทุกประเภทเลยงานประมูลทุกอย่างธุรกิจเช่าซื้อผับบาร์คาราโอเกะต่างๆนะครับโอ้โหเรียกว่า อะไรที่มันเป็นสีเทาๆหรือว่าเป็นอะไรที่ ที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ขาวสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับอันนี้สำหรับราศีเมษนะครับ ก็ความโดดเด่นตรงนี้เนี่ยจริงๆจะกินเวลาไปถึงสิบแปดเดือนนะครับเพราะว่าราหูจะย้ายเนี่ยห้าพฤษภาคมนะครับแล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งเนี้ยยาวถึง ปีหน้านะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนเนาะถึงจะย้ายออกนะครับโอ้นี่แหละคือจุดที่โดดเด่นมากๆนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆที่ราศีเมษจะได้รับนะครับซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับนะย้ำอีกทีว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับอย่างยิ่งยวดเลยนะครับโดดเด่นเรื่องต่างประเทศเรื่องธุรกิจนำเข้าส่งออกเรื่องธุรกิจออนไลน์ต่างๆดีมากๆนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับในช่วงวันที่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยพฤหัสย้ายนี่ก็เป็นจุดที่ส่งผลที่ดีนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับนะพฤหัสเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเกี่ยวกับชื่อเสียงต่างๆนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีโอกาสที่จะ เดินทางนะครับหรือว่า มีการติดต่อสื่อสารประสานงานมีการพบเจอกับสังคมใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะงานใครที่เกี่ยวต่างประเทศ คุณมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้กระทั่งเดินทางไปนะครับดูงานนะครับไปเผยแพร่นะครับวัฒนธรรมอะไรต่างๆนะครับวัฒนธรรมอองค์กรนะครับแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการที่ได้เดินทางนะครับ การเดินทางนี้อาจเป็นการเดินทางต่างประเทศก็ได้นะครับหรือจะเป็นการเดินทางต่างจังหวัดก็ได้นะครับแต่เป็นในลักษณะของว่าไปแล้วเนี่ยคุณจะได้ผลประโยชน์นะครับกลับมาสู่ตัวเองซึ่งไม่ว่าจะเป็นการไปในไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวก็ตามแต่นะครับนะคราวนี้จะเป็นการเดินทางหรือการพบปะผู้คนที่ จะนะ ช่วยให้คุณเนี่ยนะครับเจริญเติบโตแล้วก็มีความก้าวหน้าขึ้นในชีวิตนะครับในดวงชะตาค่อนข้างดีนะครับบางทีนะจะเจอผู้ใหญ่นะครับการเดินทางไปก็จะเจอ <coughs> ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนนะครับจะเจออ่าในเรื่องของ connection ที่ดีนะครับคนที่มี power คนที่เขาเป็นแบบเป็นเบอร์ใหญ่ๆนะครับในวงการของเราทำให้เรานั้นต่อยอดงานของเราได้นะครับนะค่อนข้างที่จะดีมากๆการที่ดาวพฤหัส ย้ายครั้งนี้นะครับนะโดดเด่นมากๆแล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนอุปถัมภ์คุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะการที่ดาวพฤหัสย้ายแล้วเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มที่ดีเลยนะครับซึ่งมันไม่ใช่ดีแค่เดือนพฤษภาคมนี้ มันจะดีไปหนึ่งปีเต็มๆเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือว่าพบปะผู้คนเจอสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆนะครับจะดีมากๆนะครับ ถัดไปถึงช่วงวันที่สิบ สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ยกย้ายนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวอาทิตย์จะส่งผลอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับคุณอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีวิแววที่ดีมีข่าวที่ดีนะมีภาวะผู้นำที่โดดเด่นมากดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดการจะเป็นผู้นำอะไรต่างๆประสบผลสำเร็จดีนะครับหลังจากอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าจะมีเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารที่อาจจะเข้ามานะครับทำให้คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องไปช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การการเงินนะครับคุณอาจจะต้องเอาเงินของคุณเนี่ยนะเพื่อไปลงทุนกับโปรเจกต์ใหม่หรืออะไรใหม่ๆนะครับนิดนึงนะครับก็คือดาวปุตตะอยู่ที่กระดุมพระเนี่ยก็คือว่าเรื่องของโปรเจกต์ใหม่หรือว่าบุตรหลานบริวารเนี่ยมันจะมามีส่วนเกี่ยวข้องจะมาที่กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับแสดงว่ามีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายหรือลงทุนนั่นเองนะครับ ช่วงถัดมาคือสิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยดาวพุธย้ายอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งตรงนี้ไม่ได้เกิดผลเสียอะไรนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวการเดินทางนะครับแล้วก็เป็นดาวอริเนี่ยหมายถึงว่าเป็นดาวอุปสรรคนะมันจะมีอุปสรรคเรื่องการเงินเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าอาจจะสอดคล้องกับที่ดาวอาทิตย์ยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินเพราะฉะนั้นเรื่องเงินของคุณเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายออกไปมันมีเกณฑ์ที่จะลงทุนไปกับอะไรใหม่ๆหรือว่านำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือกับบุตรหลานบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับคนที่มีสถานะที่ ด้อยกว่าเรานะครับเราอาจจะ มีการไปช่วยเหลือคนนะครับหรือว่าไปทำบุญก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่มันเสียหายนะหรือน่ากลัวแต่อย่างใดนะครับมันก็เป็นไปตามดวงชะตานะครับก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องวิถีทางที่จะต้องใช้เงินมากกว่านะแต่ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับถัดมาช่วงสิบเก้าพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายนะครับซึ่งน่าสนใจมาก ดาวเสาร์ยกย้ายครั้งนี้เนี่ยยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งวินาศนะครับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะสิ่งที่ต้องอ่าบอกกันตรงไปตรงมานะครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะซึ่งเกี่ยวกับการงาน ดาวการงานเนี่ยนะโคจรเข้าสู่ภพวินาศแสดงว่าการงานของคุณเนี่ยคุณจะต้องอ่าอยู่ในลักษณะของการเป็นเบื้องหลังคนอื่นนะครับหรือการผลักดันคนอื่นการอยู่เบื้องหลังคอยที่จะชี้ชี้แนะนะครับแต่ว่าอ่าเป็นผู้นำไม่ได้อย่าอยู่หน้าอยู่หน้าหน้าฉากไม่ได้จะต้องอยู่หลังฉากนะครับ แล้วก็งานอะไรที่มันเป็นงานลับๆงานไม่เปิดเผยงานที่เป็นเบื้องหลังเนี่ยอย่างเงี้ยจะโดดเด่นนะครับแต่ว่างานที่อยู่ฉากหน้าอยู่เบื้องหน้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของการการทำงานที่แบบผลักดันผู้คนนะครับแล้วก็การอยู่เบื้องหลังนะอันนี้จะให้ผลดีมากกว่านะสำหรับใครที่กำลังมองในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะครับช่วงระยะนะครับก็ที่ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับสองปีครึ่งนะครับคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานนะสูงเลยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมีวี่แววมาหรืออาจจะเริ่มได้เปลี่ยนเลยก็ได้นะถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะครับบางประการที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยให้ต้องแก้ไขนะครับก็ว่ากันไปแก้กันไปนะครับเดี๋ยวดาวเสาร์จะอยู่เนี้ยประมาณสักสามเดือนนะครับ สามสี่ เดือนเนี่ยพอปัญหามันถูกแก้แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในภาพรวมองค์รวมของคุณเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยจะยกย้ายลักษณะเนี้ยสองปีครึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภายในสองปีครึ่งนี้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานสูงเลยนะครับมีโอกาสทั้งเรื่องของเปลี่ยนงานหรือว่าการเอ่อออกจากตำแหน่งเดิมแล้วขึ้นนะตำแหน่งใหม่อะไรแบบนี้นะครับหรือเปลี่ยนอาชีพนะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพหรือแม้กระทั่งโยกย้ายองค์กรนะที่ทำงานนะมีโอกาสสูงอ่านี่คือภาพรวมแบบสองปีครึ่งเลยนะครับแต่เดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมีปัญหาอ่าเข้ามาก่อนนะให้เราต้องแก้หรือมีวี่แววข่าวๆอะไรบางอย่างให้เราได้เตรียมตัวนะครับ ถัดมาเนี่ยถึงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมเนี่ยพระเกศยกย้ายนะครับซึ่งย้ายเข้าสู่ตำแหน่งพันธุเนี่ยนะครับก็ในเรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องเนี่ยนะครับคุณอาจจะมีภาวะความกังวลอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ คุณอาจจะได้ในเรื่องของ เครื่องรางของขลังนะครับอาจจะได้มาด้วยมีคนให้นะครับหรือว่าคนในครอบครัวนะส่งต่อมาให้หรือแม้กระทั่งคุณไปทำบุญคุณอาจจะได้ของขลังได้เครื่องรางอะไรมาบางอย่างนะครับซึ่งถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะครับก็อาจจะเป็น อ่าคือของของที่ได้มาเนี่ยนะครับก็ไม่ดีอ่ะไม่ไม่ไม่บอกแล้วกันว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าให้ระมัดระวังการที่ได้มาแล้วเนี่ยนะ จะตกหล่นแตกหักเสียหายหรือของสิ่งนั้นเนี่ยชำรุดนะครับเพราะว่าอ่ามาอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นนิจนะก็คือเสื่อมนะครับก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือคำว่าไม่ค่อยดีเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะเกิดปัญหานะครับการแตกหักเสียหายการ ชำรุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็ให้คุณดูแลดีๆนะฮะให้จัดวางอะไรก็ดีๆเวลาทำความสะอาดก็ระมัดระวังนะครับบางทีไปเผลอไปอะไรนะอาจจะ เกิดความชำรุดแตกหักเสียหายได้นะครับนะก็ส่วน เรื่องของในด้านจิตวิญญาณนิดนึงก็พูดง่ายว่าเจ้าที่แรงนะครับเจ้าที่แรงนะเซนส์ดีเซนส์แรงนะครับเจ้าที่แรง ถ้าเกิดเรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณอาจจะแบบลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านดูว่าดาวพระเกตเนี่ยนะครับยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งพันธุคือบ้านนะอาจจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน นะก็หรือขอ สิ่งที่คุณเชื่อ เชื่อถือและศรัทธาอย่างเงี้ยเอาเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันจะเป็นสายไหนก็ตามนะขาวเทาดำอะไรแล้วแต่นะครับ อ่าแล้วก็คุณอาจจะมีการซื้อนะในเรื่องของอ่าเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของอะไรที่เกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเข้ามาในครอบครัวนะครับในช่วงปลายเดือนหลังวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมเป็นต้นมานะฮะก็ไม่มีอะไร ที่ต้องเตือนนอกจากว่า ถ้าเกิดคุณได้ของสิ่งนั้นมาแล้วคุณอาจจะระมัดระวังในการใช้งานหน่อยระมัดระวังที่มันจะเกิด การชำรุดเสียหายการแตกหักการตกการหล่นนะครับเพราะว่าอยู่กับอังคารที่เป็นนิดเนี่ยนะก็อาจจะมีอะไรที่มันแบบอ่าชำรุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าบอกไว้ล่วงหน้าแล้วกันบางทีจะซื้อลงซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็อาจจะดูให้ดีดูสภาพดูฤกษ์ดูยามอะไรนี้ให้ดีหน่อยนะครับเผื่อมันจะมีปัญหานะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของ สุขภาพและโชคลาภโชคลาภเนี่ยบอกไปแล้วว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับส่วนเรื่องสุขภาพยังต้องอ่าประคับประคองระมัดระวังหน่อยเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเป็นนิดคือเสื่อม เรื่องของอุบัติเหตุการขูดขีดเฉี่ยวชนการขับรถขับราต่างๆอุบัติเหตุต่างๆระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับการฟกช้ำดำเขียวหรือการเล่นกีฬาต่างๆก็ระมัดระวังอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะครับเออก็ประมาณนั้นนะครับนี่คือดวงชะตาลัคนาราศีเมษเดือนพฤษภาคมหกแปดครับ